กลับเข้ามาคุยกันต่อนะคะกับ Great Insight by Listed Executive ค่ะ วันนี้เราคุยกันกับพี่ใหญ่นะคะ
ครับผม
ผู้บริหารหญิงแกร่งจากคาราบาวกรุ๊ปนั่นเองค่ะ เบรกที่แล้วทิ้งท้ายกันไว้เรื่องของเข้าตลาดใช่ไหมคะพี่เป๊ก
ใช่ก่อนก็คือช่วงที่แล้วเราคุยกันไว้แล้วว่าก่อนเข้าตลาดเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรบ้าง
อืม อืม
ในช่วงนี้จะมาเจาะลึกกันนิดนึงนะครับว่าหลังจากเข้าตลาดแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคาราบาวแดง
อืมอืม อืมอืม มันต้องขออนุญาตถามถึงจุดตัดสินใจค่ะว่าเอ๊ะตอนนั้นเนี่ยในช่วงที่เข้าตลาดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตัวของคาราบาวแดงเนี่ยก็ติดตลาดแล้วแหละนะคะก็ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีแล้วแต่มีเหตุผลอะไรอีกที่รู้สึกว่าเอ๊ะน่ะตอนนี้เนี่ยแหละน่าจะเป็นโอกาสที่ดีเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ค่ะพี่ใหญ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็กลุ่มผู้บริหารก็คุยกันนะคะ
อืม
จริงๆคุยกันมานานแล้วนะคะคุยกันมานานแล้วแต่มันอาจจะพอดีถึงจุดที่เราเข้าใจ
ค่ะ
นะคะเข้าใจว่า เราควรจะเอาบริษัทเข้าตลาดนะคะคือก่อนหน้านั้นอาจจะคิดแต่ว่าการเอาเข้าตลาดคือเรื่องของการระดมทุนอย่างเดียว
อืม อืม
นะคะแต่ภายหลังเนี่ยเมื่อเราเข้าใจว่าจริงๆถ้าเราเอาบริษัทเข้าตลาดแล้วจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสในหลายๆด้านด้วยนอกจากเรื่องระดมทุน
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางด้าน คน
ค่ะ
นะคะเราจะมีคนเก่งๆต่างๆนะที่มาช่วยเราทำงานโอกาสทางธุรกิจ
อืม อืม ค่ะ
นะคะมีคนเห็นว่าบริษัทเราเข้าตลาดก็เหมือนกับว่าก็เป็นที่รู้จักนะคะเป็นที่เชื่อถือ
อืม
นะคะก็จะทำให้เรามีโอกาสทางธุรกิจอื่นๆต่อยอดได้
ค่ะ
นะคะ
อืม
แล้วก็ในการสร้างแบรนด์
อืม
นะคะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะเหตุผลเพราะว่า ด้วยความที่พวกเราเองกลุ่มเราเนี่ยคิดว่าแบรนด์คาราบาวนะคะ มันแข็งแรงอะนะคะมันแข็งแรงแล้วก็ยังสามารถทำอะไรได้อีกมากมาย
อืม อืมอืม
อืม
นะคะไม่ใช่แค่เครื่องดื่มชูกำลัง
ค่ะ
นะคะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเรา จะมีโอกาสเหล่านี้ได้ง่ายเมื่อเราเอาบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
อื
อ
นะคะค่ะ
ื ม
ซึ่งผลตอบรับก็
ก็เป็นอย่างนั้น
ดี
ดีเยี่ยมครับ
ค่ะก็ดีค่ะ
นะคะกว่าที่หลายๆคนคาดกันไว้ซะอีกนะคะคือนักลงทุนตอนนี้ก็เริ่มมองหาไปหาคาราบาวแดงมาดื่มที่ไหนกันบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแต่ทีนี้ค่ะพอเข้าตลาดมาแล้วเนี่ยนะคะแน่นอนว่าคนก็ติดตามเยอะขึ้นนะคะในแง่มุมของฐานะทางการเงินก็เป็นที่ที่จับตาเหมือนกัน
ค่ะ
อยากถามก่อนละกันค่ะว่าตัว top line เนี่ยนะคะตัวรายได้หลักๆก็มาจากการขายเครื่องดื่มถูกต้องไหมคะพี่ใหญ่คะเครื่องดื่มเนี่ยจริงๆแล้วเครื่องดื่มชูกำลังจัดเป็นประเภทของสินค้าที่ควบคุมราคาไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะไม่ควบคุมค่ะแต่ว่า10 บาทมา30 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้แต่ทำไมถ้าสมมติว่าพี่ใหญ่บอกว่าถ้าเราทำแบรนด์ที่ให้แข็งแกร่ง
อืม
ค่ะ
ถ้าตามหลักแล้วเนี่ยก็คือสินค้าไหนที่มี brand loyalty สูงๆมีความ
ค่ะ
อืม
โดดเด่นมี B12 นะคะมีกลุ่มมีแบรนด์คาราบาวด้วยอะไรเงี้ย
อืม มีสาวบาวแดงอะไรอย่างนี้
แล้วอย่างนี้ทำไมเราถึงไม่สามารถขึ้นราคาได้คะพี่ใหญ่คะ
อันนี้เป็นถ้าถามตรงนี้ก็ขอตอบแบบตามความคิดตัวเองนะคะก็คิดว่าน่าจะเพราะสองปัจจัยด้วยกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
หนึ่งก็ว่ามันขนาดของตลาดที่ค่อนข้างใหญ่
อืม
อืม
นะคะ คงไม่มีใครอยากจะเสียแชร์ง่ายๆ
อ่า
อืมอืมอืม
นะคะถ้าเกิดขึ้นราคาก่อนเกิดกลุ่มผู้บริโภคไม่ยอมรับนะคะเพราะ
อืม
อืม
ในอดีตก็เคยมีการปรับราคาไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าก็มีต้องปรับกลับมาใหม่นะคะค่ะ
กลับมาใหม่เป็น10 บาทเหมือนเดิมบาท 2 บาทนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่า target ไง target เป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงานเพราะฉะนั้น
เออ target กลุ่มใหญ่ ใช่
ค่ะ
ก็คือจะอ่อนไหวต่อราคาค่อนข้างมากเหมือนกันใช่
อืม
ค่ะนี่คือข้อที่2ที่พี่คิดนะคะเพราะ
ไหมคะ อืม
target group
ค่ะ
นะคะ target
อืม
อืม
group ก็เป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงานนะคะ
อืมอืมอืม
ดื่ม10 บาทมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
เออ
ค่ะนะคะค่ะ
อา
จริงๆขึ้นบาทหนึ่งก็ถือว่าใหญ่นะเพราะว่าขึ้นบาทหนึ่งคือ10%
อ้าว อืม อ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ยคำถามต่อไปในแง่มุมของนักลงทุนเองก็ถาม
ของราคา
ค่ะ
ว่าแล้วอย่างนี้กำไรที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ยจะมาจากส่วนไหนได้อีกบ้างถ้าไปหวังแค่ market share อย่างเดียวโอ้โหก็แข่งกัน
อืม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 
เหนื่อยอยู่แล้วเนี่ยนะคะ margin ตรงนี้ที่จะเพิ่มขึ้นมันจะไปมาจากตรงไหนคะ
ค่ะก็ ยกตัวอย่างอย่างเช่นคาราบาวแดงนะคะพอเรามียอดขายถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็คิดที่จะทำโรงงานขวด
อืม ค่ะ
นะคะซึ่งเป็นแพคเกจจิ้งซึ่งเป็นเรื่อง
อืม
หัวใจหลักเลยนะคะ
อืม
ตอนที่เราคิดที่จะทำโรงงานขวดเราก็คิดว่าสามารถที่จะ save cost ได้ขวดหนึ่ง25 ตังค์
ค่ะ
นะคะตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งแต่ทีนี้จากเราก็ต้องพยายามบริหารจัดการที่ทำให้มันได้มากขึ้นนะคะอย่างเช่นตอนนี้เมื่อปิด
อืม อืม
Q1 ออกมาก็จะประมาณเกือบ35 ตังค์
อืมที่ประหยัด
อ
นะคะ
ไป
ืม
ที่ประหยัดไปค่ะ
ใช่ไหมคะ อืมอืมอ้าวแล้วทำขวดแล้ว
ก็ทำให้กำไรอ่ะ
กำไรเพิ่มขึ้น
<laughs>
cost
10 ตังค์ละใช่ไหม
ใช่
cost ในเรื่องของ
คะ
cost save ได้
แล้วมีตรงไหนอีกที่สามารถแบบ squeeze เพื่อที่จะแบบทำให้ margin เพิ่มเติมได้อีกไหมคะที่พี่ใหญ่มองไว้
ให้กำไรเพิ่ม
ก็ต้องพยายามลดค่าใช้จ่ายอะค่ะนะคะลดค่าใช้
อืม
อืม
จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะ
อืม
แต่คิดดูนะคะ ค่าแรงคนอย่างเงี้ยเราลดไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะคะเพียงแต่เราก็ต้องดูว่าใครจะเป็นคนทำงานอะไรในส่วนไหนนะคะก็ต้องทำให้เป็นประโยชน์อะนะคะ
อืม อืม
ก็นอกจากนั้นก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะคงไม่มีเรื่องค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยแต่เพียงแต่ว่าต้องพยายามที่จะต้องใช้ทุกอย่างให้เกิดประโยชน์
ค่ะ อืม อืม อืม
สูงสุด
อืม
นะคะแล้วก็บริหารจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายพวกนี้เพราะว่าทุกอย่างที่มันขึ้นแต่ราคาขายขึ้นไม่ได้
อืม ค่ะ
อืม
นะคะ ก็ต้องพยายามอย่างนี้แล้วก็ต้องพยายามขายให้ดี
อืม อาซึ่งคำว่าขายให้ดีก็คือต้องไปหาตลาดใหม่ๆด้วย
นะคะก็ ค่ะ
ถูกต้องไหมคะซึ่ง
อืม
ใช่
พี่ใหญ่ก็เล่าให้ฟังไปในเบื้องต้นแล้วว่าตลาดใหม่ๆตอนนี้ก็คือออกไปต่างประเทศมากขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน
อ่า
CLMV
ค่ะ
กัมพูชาลาวเวียดนามพม่า
ค่ะเราก็ต้องเพิ่มตลาดไปนะคะอย่างตอนนี้
นะคะ อืม
อืม
จีนก็กำลังจะเข้ามานะ
อ
อื
คะค่ะ
ื
ม
ม
ถ้าให้เปรียบเทียบขอในภูมิภาค AEC ก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
ตลาดไหนที่มีแนวโน้มน่าสนใจที่สุดอะกัมพูชาตัดไปเพราะว่าเห็นชัดเจนแล้วว่าผลมันสะท้อนมาละ3ตลาดที่เหลือพฤติกรรมผู้บริโภคในแต่ละประเทศเป็นยังไงโอกาสเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคค่ะ ก็ตอนนี้เราก็เน้นที่พม่า
ค่ะ
นะคะกับเวียดนาม
อืม
นะคะแต่ว่าโอกาสที่จะมาเราก็น่าจะดูมีเทรนด์ที่ดีขึ้นก็น่าจะเป็นพม่า
อืม
นะคะคือคนในแถบนี้จะนิยมสินค้าไทย
ค่ะ
นะคะจะนิยมสินค้าไทยแล้วก็ จะคุ้นเคยกับเรื่องของเครื่องดื่มชูกำลังอยู่แล้วนะ
อืม
อืม
เขาก็ทานมานานแล้วล่ะค่ะนะตั้งแต่พวกการค้าชายแดนที่ออกไป
ค่ะ
นะคะดังนั้นเนี่ยการสร้างตรงนี้ก็มีแล้วเราก็กำลังวางแผนที่จะรุกในตลาด
อ๋
พม่าแล้วก็เวียดนาม
อืม
อเอ๊ะอย่าง
ค่ะ
อืม
นี้จริงๆในต่างประเทศเองเนี่ยเขามี barrier เรื่องราคาเหมือนในประเทศไทยไหมครับ
ไม่มีนะคะก็อยู่ที่เขาจะ
อืม
ไปตั้งราคาขายแต่เขาก็มีคู่แข่งอยู่
อ๋อ
อืม
โอเค
ถูกไหมฮะอย่าง
อืม
โอเค
เกาหลีเนี่ยก็เป็นคู่แข่งสำคัญเหมือนกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ในเครื่องดื่มชูกำลังที่เขาก็เริ่มเข้ามาค่ะ
ครับ อืมแสดงว่าอาจจะมี
อืมอะ
room ในการโตมากกว่าในประเทศก็ได้นะเพราะว่าเราไม่มีเรื่องของราคา
อืม อืม
มากดถ้าเกิดเพิ่มฐานลูกค้าได้แบรนด์ติดเนี่ยโตแบบก้าวกระโดดพอสมควร
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าในแง่ของการเติบโตของประชากรเขาก็ยังดี
ค่ะ อืม
นะคะยังไม่เหมือนบ้านเรานะคะแต่การเติบโตประชากรเรานี้ต่ำนะคะ
อืม อืม
อืม
อา
ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่อง GDP เศรษฐกิจของเขาก็เติบโต
ครับ
ค่ะ
ขึ้นทุกปีนะคะดังนั้นโอกาสตรงนี้ก็มีอะค่ะ
ครับ เออจริงๆ
เหมือนอย่าง
อืม
เหมือนอืมครับ
ค่ะเหมือนอย่างตัวกัมพูชาที่พี่เรียนแล้วนะคะว่าเรา
ค่ะ
Q1 เราก็โตไป 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม
อืม
เวียดนามก็โตนะคะเวียดนาม
อืม
ดูเหมือนจะโตเกือบ 200%
อ๋
อืม
นะคะพม่าก็โตค่ะพม่าก็โตหลายสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันพี่จำตัวเลขไม่ค่อยแม่นนะคะ
อ ครับ อืม
อืม
60-70% คือโตหมดนะคะ
อืม ค่ะ
อืมโอ้ถือว่าตอนนี้ทางคาราบาวแดงนี่จับได้ถูกจุดเลยนะเพราะว่าจากที่เราได้ยินกันว่าตอนนี้ประเทศไทยได้ก้าวเป็นประเทศของสังคมผู้สูงวัย
ค่ะ
อืมอืม
ไปแล้วนิดหนึ่ง
อืม
คราวนี้พอไปต่างประเทศอย่าง CMV เนี่ยกลุ่มคนใช้แรงงานเยอะมาก
อืมอืม
ค่ะ
ตรงประเด็นพอดีก็เลยตอบืโจทย์ว่าทำไมโอ้โหโตมหาศาลเลยแต่ละที่
อืม อ ม นั่นคือในจุดที่เข้าไปแล้วก็ตอบสนองได้ตรงกลุ่มนะคะสำหรับกลุ่มลูกค้าแต่ทีนี้เนี่ยช่องทางในการที่เราจะไปเพิ่มยอดขายพี่ใหญ่เล่าให้ฟังตั้งแต่เบรกที่แล้วแล้วว่า
ค่ะ
อืม
ใช้ในเรื่องของเอเย่นเป็นส่วนใหญ่ในตลาดเหล่านี้ถูกต้องไหมคะมีความเสี่ยงบ้างไหมคะพี่ใหญ่แล้วพี่ใหญ่มีวิธีบริหารความสัมพันธ์กับเอเย่นเหล่านี้อย่างไรเพราะว่าถ้าณวันหนึ่งมีแบรนด์น้องใหม่เกิดขึ้นมาที่มีความแข็งแกร่ง
ค่ะ
อาจจะใกล้ๆกับคาราบาวแต่อาจจะเป็นของประเทศอื่นเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เราจะบริหารความเสี่ยงตรงนั้นยังไงบ้างคะพี่ใหญ่คะ
อืม
ก็ในความเป็นจริงหนึ่งก็คือว่าเราก็คงต้องหาตลาดใหม่ๆ
อืม
นะคะเราต้องหาตลาดใหม่ๆเรื่อยๆสองก็คือ สำคัญคือที่ตัวเราอะนะคะไม่ว่าจะเรื่องของ Product
ค่ะ
นะคะตัว Product เราที่เรายังคงต้องรักษาเรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็เราก็คงต้องมีการ
อืม
ทำ R&D พัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราเรื่อยๆให้ตรงความต้องการของตลาด
อืม
ครับ
คือก่อนที่เราจะห่วงว่าคนอื่น จะยังไงกับเราเป็นความเสี่ยงถ้าเราทำตัวเรา
ค่ะ อืม
นะคะให้มั่นคงให้แข็งแรงให้เป็นที่ต้องการ
อืม
อืม
นะคะความเสี่ยงตรงนั้นก็เป็นการก็แก้ไปในระดับหนึ่งนะคะแล้วขณะเดียวกันเราก็ต้องหาตลาดใหม่ๆนะคะแล้วก็ระหว่างที่เราทำงานด้วยกันกับคู่ค้า
อืม ค่ะ
นะคะเราก็ต้องเป็นคู่ค้าที่ดีกับเขาด้วยนะคะแทนที่จะ
อืม
อืม
คิดว่าให้เขาเป็นคู่ค้าที่ดีกับเราอย่างเดียว
ค่ะ
นะคะเราก็ต้องเป็นคู่ค้าที่ดีกับเขานะคะ
ทราบมาว่าพี่ใหญ่ลงพื้นที่เองเลย
ค่ะ
โอ้โห
ในการที่จะไปพูดคุยกับเอเย่นต่างๆใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากตัวของคาราบาวกรุ๊ปนะคะคาราบาวกรุ๊ปเนี่ยที่ใหญ่เล่าให้ฟังว่าแบ่งออกเป็น3บริษัทย่อย
ค่ะ ค่ะ
อืม
บริษัทแรกก็คือผลิตเรื่องเครื่องดื่มนะ
ครับ
ค่ะ
คะเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ตัวของ Start Plus Zinc ด้วยนะคะแล้วก็ตัวที่2ก็คือตัวของ APG ที่ผลิตขวดแก้วนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของการบริหารขนส่ง
อืม
ค่ะ DCM
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางคาราบาวกรุ๊ปเนี่ยใช้เจ้าอื่นแต่ว่าเริ่มมาพัฒนาของตัวเองเราเห็นจุดคุ้มทุนอะไรยังไงแล้วก็มองไปในอนาคตเนี่ยธุรกิจตรงนี้จะสามารถต่อยอดได้ยังไงบ้างคะพี่ใหญ่
ค่ะ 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 ก็ตอนที่เราหมดสัญญานะคะก็คิดอยู่นะคะแล้วก็ว่าเอ๊ะเรื่องการจัดจำหน่ายเป็นยังไงก็
อืม
เราก็เคยมีคุยกับตัวแทนจำหน่ายอยู่หลายๆเจ้า
ค่ะ
นะคะแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ตัดสินใจมาทำเองนะคะมันก็ใกล้ๆหรือพร้อมกับตอนที่เราตัดสินใจว่าจะเอาบริษัทเข้าตลาดนะคะก็คือเมื่อเราวางทางว่าเราจะบริษัทเข้าตลาด
อืม ค่ะ อืม
เราก็มองทางว่าตัวแบรนด์คาราบาวมันน่าจะสามารถที่จะทำสินค้าอะไรได้อีกเยอะ
อืมอืม
เราก็เลยตัดสินใจที่จะทำบริษัทจัดจำหน่ายขึ้นมาแล้วก็ไม่ใช่ทำว่า
ค่ะ
DCM เป็นแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งของบริษัทเท่านั้นแต่เราต้องการทำให้มันใหญ่
อืม อืม อืม
นะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยพี่ก็มีการเริ่มทำระบบ Cash Van
ค่ะ
นะคะก็คือหน่วยรถกระจายสินค้า
ครับ
อา
นะคะอันนี้ก็เป็นฐานอย่างหนึ่งที่เราปูทางเพื่อให้ DCM แข็งแกร่งในด้านการกระจายสินค้า
อืม
รองรับการกระจายสินค้านอกจากสินค้าในบริษัทในเครือแล้ว
อืม
นะก็ยังสามารถที่จะ ขยายอีกธุรกิจหนึ่งนะคะก็คือเป็น
อืม
อืม
ตัวแทนสินค้าให้กับบริษัทอื่น
อ
นะคะ
ื
อ๋อแสดง
ม
เมื่อพร้อมนะคะก็ค่ะ
ว่าคือเรามีไลน์มี distributor พร้อมแล้วพร้อมส่ง
อืม
ค่ะ
อืมอืมอืม
แค่ส่งสินค้ามาเดี๋ยวจัดให้
ค่ะ
อืมแสดงว่าภาพหลังจากนี้ของคาราบาวกรุ๊ปเองเนี่ยแน่นอนว่าจะไม่ใช่แค่บริษัทผลิตเครื่องดื่มอย่างเดียว
ค่ะ
ก็จะถูกต่อยอดไปด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
5ปีหลังจากนี้มองยังไงบ้างสำหรับการเติบโตของคาราบาวกรุ๊ปค่ะ
ก็โดย vision ของบริษัทนะคะซึ่งก็ยังอยู่ใน5ปีนี้นะคะเราก็อยากจะเป็น ผู้นำนะคะในตลาดเครื่องดื่มชูกำลังทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในตลาด
อืม ค่ะ
CLMV
อืมอืม
นะคะก็กำลังจะพยายามทำอยู่ทุกวัน
อ
ค่ะอ
นี้นะคะ
ื
า
ม
ให้ได้ตาม vision นั้นค่ะ
อืม
จริงๆเราดูเป้าหมายทางธุรกิจเนี่ยค่อนข้างเห็นชัดและเกี่ยวกับเรื่องสินค้าบริการแล้วก็องค์กรนะครับอยากถามเพิ่มเติมนิดนึงว่าจริงๆแล้วหัวใจสำคัญขององค์กรก็คือเรื่องของคน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ต้องสอบถามอย่างนิดนึงครับว่า DNA
อืม
ของคนคาราบาวแดงเป็นยังไงบ้าง
อา อืม
เป็นอย่างนี้ค่ะ
<laughs> อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยที่เสื้อ
เป็นโลโก้ที่อยู่ที่เสื้อ
ไม่
เลย
อา
เป็นอย่างนี้คือพวกเราก็บอกว่าเมื่อเราเป็นควาย
อา
นะคะโทษทีนะคะก็เราเป็นควายก็
<laughs>
อา
ต้องอึดนะคะ
อืมๆ
อึดทน
คือ ก็จริงๆคำว่าอึดก็อาจจะเป็นเพราะว่าพวกพี่เองที่เป็นผู้บริหารทุกคนก็ยังลงมาทำงานด้วยตัวเอง
ค่ะ
ครับ
อืมๆ
แม้แต่พี่แอดคาราบาวนะคะ
ค่ะ
ครับ
พี่แอดกลางคืนเล่นคอนเสิร์ตกลางวันเยี่ยมลูกค้า
อา
อ
อ้าว
นะคะลงตืลาด
ม
อา
นะคะไปหาร้านค้าลงตลาด
ค่ะ
ไปแจกของนะคะไปพูดคุยกับเอเย่นไปพูดคุยกับ
อืม อืม
sub เอเย่น
อืม
นะคะเต็มที่เลยค่ะทุกคนนะคะดังนั้นทุกคนก็
อา อาๆ
พวกเรายังทำงานนะคะดังนั้นพนักงานทั้งหมดที่อยู่ในองค์กรที่เข้ามาแล้วอยู่ได้ถ้าเกิน6เดือนแล้วก็จะ
ค่ะ อืม
อยู่ต่อไปนะ
อา
ก็จะอึดกัน
อา
นะคะแล้วก็
อืม
จะเปลี่ยน DNA ของตัวเอง <laughs> อา
<laughs> เข้ามาแล้วอึดเอง
ค่ะ
อึดเองอึดเอง
อย่างหนึ่งก็คือเขา เคยมีเอเจนซี่เข้ามาสอบถามนะคะเขาก็จะบอกว่าเราสอนคน
ค่ะ
<laughs>
อืม
นะคะเราจะไม่ใช่แค่สั่ง
อืม
นะเราก็จะสอนคนเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเป้าหมายเดียวกัน
ค่ะ
คือไปด้วยกันไม่ใช่เราอยากเป็นที่หนึ่งแต่ลูกน้องก็บอกเขาก็ทำแต่งานของเขาแค่นี้
ไม่ไหว เออ
นะคะเสร็จแค่นี้ก็จบแต่เขาทุกคนทำงานเขาต้องรู้ว่าเราจะต้องไปทำเพื่อให้มันเป็นที่หนึ่ง
อืม อืม
แล้วจะไปอย่างไรก็มาช่วยกันคิดนะคะ
อืมอืมอ
อืม
ค่ะ
ืม
คือทุกคนมีสิทธิ์ในการออกเสียงออกความเห็นไม่ใช่แค่บริหารตัดสินใจไง
ใช่
ทำงานแบบเป็นเพื่อนๆกันอะไรอย่างเงี้ย
อา
ค่ะก็หารือกัน
ประสบการณ์ที่พี่ใหญ่บริหารมาเนี่ยนะคะแน่นอนว่าทุกคนที่ติดตามเรื่องของผลการดำเนินงานก็สะท้อนให้เห็นอย่างหนึ่งว่าผู้บริหารของคาราบาวกรุ๊ปเนี่ยโอ้โหลงมือลงแรงกันเต็มที่ทุกคนจริงๆนะคะพี่ใหญ่คิดว่า Key Success สำคัญที่สุดเลยของทางคาราบาวกรุ๊ปเนี่ยคืออะไรบ้างคะ
พี่ก็ต้องบอกว่ามันต้องแบ่งเป็นช่วงๆนะคะช่วงแรกพี่ก็ยังคิดว่ามันเป็นแบรนด์
อืม อืม
นะคะตัวแบรนด์ที่เราได้กลุ่มลูกค้าของคนที่เป็นแฟนเพลงพี่แอดมา
อืม
ค่ะ
แล้วนะคะดึงมาในระดับหนึ่งนะคะ
อืม
พอมา ในขั้นต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องของการสื่อสารทางการตลาด
ค่ะ
นะคะซึ่งไม่ว่าเราจะทำเรื่องของคอนเสิร์ตนะคะเรื่องของสื่อโฆษณาหลายๆชิ้นนะคะที่โด่งดัง
อืม อืม
นะคะแล้วก็ในเรื่องของทีมงานสาวบาวแดง
ค่ะ
นะคะโปรโมชั่นแคมเปญต่างๆนะคะ
อืมอืมอืม
อันนี้ก็สำคัญ
อืม
นะคะจนมาถึงอันนึงก็คือว่าตัว Product ของเรา
ค่ะ
นะคะ Product ของเราที่เรียกว่า มีสรรพคุณนะคะแล้วเราก็หาวิธีสื่อสารสรรพคุณนั้นออกมา
อืม
แล้วก็ทำให้คนเชื่อนะคะว่ามันเป็นอย่างนั้นนะคะเป็นอย่างนั้นมันไม่ได้เป็นแค่เครื่องดื่มชูกำลัง
อืม อืม ค่ะ
ธรรมดาธรรมดา
อืม
นะคะ
อืม
แล้วก็สำคัญคือเรามีซัพพลายเออร์
ค่ะ
นะคะหรือมีพันธมิตรร่วมค้าทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเอเย่น sub เอเย่น
อืม
นะคะร้านค้าส่งร้านค้าปลีกทุกร้านที่ร่วมมือร่วมใจกัน
ค่ะ
นะคะที่จะช่วยเหลือสนับสนุนคาราบาวแดงและสำคัญที่สุดคือทีมพนักงานของทั้งองค์กรนะคะ
อืม อืม
ที่ไปกับผู้บริหารนะเป็นควายด้วยกัน
อืม คืออดทนด้วยกัน
ค่ะ อดทน
อดทนด้วยกันอดทนด้วยกัน
เอออดทนด้วยกันอดทนด้วยกันอดทน
ค่ะ
นะคะ
ด้วยกัน
อย่างที่บอกว่าในทุกๆความอดทนในทุกๆก้าวย่างเนี่ยนะคะแน่นอนว่ามันก็ต้องมีช่วงจังหวะเวลาที่โหรู้สึกท้าทายมากแต่ในทุกความท้าทายพี่ใหญ่และผู้บริหารคาราบาวกรุ๊ปก็ผ่านมาได้พี่ใหญ่มีเคล็ดลับอะไรบ้างคะในการที่จะเอาชนะทุกความท้าทายทุกอุปสรรคที่อยู่รอบๆตัวเราตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เออน่าสนใจครับ
อืม
จริงๆพี่ทำอะไรพี่ก็ไม่ได้ถึงกับว่า เป็นอย่างนั้นนะแต่พี่อาจจะเป็นคนค่อยๆทำ
อา ค่ะ
อย่างเงี้ยคือพี่ก็จะ จะ สมมุติว่าวางเป้าหมายว่าเป็นอย่างนี้แต่พี่ไม่ได้บอกโหวันนี้คิดพรุ่งนี้ต้องได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ
อืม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 
อืม
แต่พี่ก็จะคิดมันเรื่อยๆแล้วก็ทำเรื่อยๆนะคะแล้วก็
อืมอืม
ร่วมกัน
อ่า
นะร่วมกันกับลูกน้องแม้กระทั่งเรื่องแผนการตลาดก็ดีอะไรก็ดี
อืม
อืมอืม
นะคะเราอยากเป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
แต่มันไม่มีแบบฉบับไหนหรอกค่ะที่มันจะเป็นสู่จุดนั้นนะคะ
อืม
อืม
วันที่พี่คิดว่าพี่อยากให้คาราบาวแดงเป็นที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
แต่พี่ก็ไม่คิดว่าคาราบาวแดงจะเป็นที่หนึ่งขึ้นมาได้ทันที
อืม
อืม
นะคะเพราะว่ามันมีเรื่องของตลาดมีเรื่องของคู่แข่ง
อืม อืมอืม
แต่พี่รู้แต่ว่าพี่ต้องทำให้มันเป็นที่หนึ่งเนี่ยค่ะ
อืม
อืมนั่นหมายความว่าพี่ใหญ่มีเป้า แล้วเป้านั้นสื่อสารอย่างชัดเจนให้กับทุกคนได้รับทราบพร้อมกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามาทำเป็น action plan
ใช่ค่ะ
ว่าเราจะเดินไปตรงนั้นยังไง
ถูกค่ะ
อืม
เดินไปด้วยกัน
ถูกค่ะสำคัญคือเดินไปด้วยกันสำคัญคือต้องทำให้ทุกคนเดินไปกับเรา
อืม
อืม
นะคะไม่ใช่เราเดินไปคนเดียว
อ
ค่ะ
อืมืนี่แหละคือเราไม่รู้ว่ายักษ์ใหญ่เขาจะทำไงก็เรื่องของเขาปล่อยเขาไปแต่ความที่เราเป็นเบอร์รองตรงนี้แหละทำให้เรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่
ม เออ อืม ใช่
และต้องจับมือเดินไปด้วยกัน
อืม
ค่ะ
นี่คือหัวใจของคาราบาวแดงครับ
โอ้โห เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะก็คืออีกหนึ่งเส้นทาง Insight นะคะของผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนที่เอามาเล่าให้ฟังกัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้นวันที่ยังไม่มีคาราบาวแดงนะคะ
ใช่
วันที่มีแค่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง แต่ว่ามาจับมือกับคาราบาว
อืม
วงดนตรีชื่อดัง วงดนตรีเพื่อชีวิตชื่อดังอันดับหนึ่งของเมืองไทยอมตะนิรันดร์กาลเนี่ยเกิดมาเป็นคาราบาวแดง จุดเริ่มต้นแรกนะวันนี้เนี่ยนะคะคาราบาวแดง Market Share อันดับ 2 ของอุตสาหกรรมเครื่องดื่มชูกำลังในบ้านเรา
ค่ะ
และกำลังไปเป็นที่ 1 ในรอบบ้านเราตรงนี้ด้วย จากน้ำพักน้ำแรงของคนไทยล้วนๆแล้วคนไทยที่มีใจสู้เหมือนกับเพลงพี่แอดเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่
ค่ะ
<laughs> ปกติฟังเพลงพี่แอดเป็นประจำอยู่ปะคะ
เป็นประจำค่ะขี่จักรยานทุกเช้านี่ฟังแต่เพลงพี่แอดอะขี่
จริง
อ๋อ
จักรยานไปรอบหมู่บ้านพี่ก็เอาเพลงพี่แอดฟังค่ะ
ปลุกใจดีใช่ไหมคะพี่ใหญ่คะ
ค่ะก็เหมือนพี่แอดก็อยู่กับเรานะคะเป็นเพื่อน
อ่า อืม
อืม
ให้กำลังใจกันค่ะ
อืม อืมเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่น่าสนใจ
อืม
แล้วก็เชื่อแน่นะคะว่าหลังจากนี้ทุกก้าวย่างของคาราบาวกรุ๊ปเนี่ยยังมีอะไรให้ติดตามอีกเยอะมากๆเลยทีเดียว
ครับ แน่นอนนะครับแล้วดูว่ากลุ่ม ผมจะบอกว่ากลุ่มคนทำงานอดทนแล้วกัน
อืมอืม
กลุ่มนี้จะไปได้ถึงขนาดไหนต้องลุ้นไปด้วยกัน
อ่า ใช่แล้วค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ใหญ่มากๆเลยที่สละเวลามาร่วมเล่าเรื่องราวดีๆตรงนี้นะคะยังไงมีโอกาสหน้าออกผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆเดี๋ยวยังไงชวนมาเล่าสู่กันฟังใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
พี่ใหญ่
ค่ะ
นะครับ
คะขอบพระคุณมาก
ยินดีค่ะ
ขอบคุณ
เลยค่
ขอบพระคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
ะ
ค่ะ
และสำหรับช่วงนี้เนี่ยนะคะ เราเห็นภาพเห็นเส้นทางของคนที่ประสบความสำเร็จกันไปละของบริษัทที่ประสบความสำเร็จกันไปละ
อ่ะ ครับ
เราอยากเรียนรู้เราอยากเป็นแบบนี้บ้าง แต่บางทีเนี่ยมันอาจจะต้องใช้จังหวะเวลาและโอกาสหลาย
อืม อืม
ๆ อย่างค่ะพี่ แต่จริง ๆ แล้วมันมีอีกหนึ่งเคล็ดลับอีกหนึ่งทางลัดใช่ไหมที่วันนี้เราก็มีมาฝากเหมือนกัน
อ่ะ แน่นอนนะครับก็ฟังแค่ไม่กี่นาทีแค่นั้นเองสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง
อืมอืม อืมถ้าอยากรู้ว่าคืออะไรอดใจรอแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
นะ
Injection กันค่ะ
เจอกันครับ